ทำสายสำหรับ <coughs> ใช้งานกับแบตเตอรี่ในงาน ไฮบริดหรือว่างาน off-grid นะครับ สำหรับเซตนี้ผมจะใช้สายขนาด ยี่สิบห้า square มิลนะครับ นี่ครับเป็น ยี่สิบห้า square นะฮะเป็นสายสำหรับงานโซล่าเซลล์โดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่สายเชื่อมหรือ อที่เขาใช้กันนะครับ เป็นสายสำหรับแบตเตอรี่เลย นะฮะ ดูวิธีนะครับ การเข้าเราก็จะ ย้ำหางปลานะครับ โดยผมจะใช้หางปลาขนาด เบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นหางปลาเบอร์ ยี่สิบห้า รูตัวนี้ก็จะเป็น แปด มิลหรือ สิบ มิลได้นะครับสำหรับใส่กับ อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็วัดขั้ว วัดขั้วนะครับแล้วก็ปอกสายนะครับ ปอกสายนะครับ ปอกสายเสร็จแล้วก็ใส่หัวเลยครับ ก่อนที่จะ เข้า ใช้คีมย้ำหางปลานะครับ ผมก็จะบัดกรีสายก่อนอ่าเอาตะกั่ว บัดกรีนะครับ เพื่อให้ตะกั่วเข้าไปในหางปลานี่ให้มันแน่นขึ้นนะครับ บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ แบบนี้นะ ก็ โดยบัดกรีเนี่ยเราจะให้ตะกั่วมันวิ่งเข้าไปข้างในหางปลานะครับให้มันไปเคลือบครับสายไฟอยู่เพื่อให้มันแข็งขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ตัวย้ำหางปลาที่เป็นไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ เป็นไฮดรอลิกย้ำนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ปลอกเป็นขนาด ยี่สิบห้า เพราะว่าเราใช้หางปลา ยี่สิบห้า นะ ตัวนี้จะเปลี่ยนได้จะมีหลายขนาดนะครับ นะครับเนี่ย ใส่แล้วก็ย้ำเข้าไปเลย กดเข้าไป กดไปจนแน่นนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยออก นะครับก็จะได้ นี้นะครับแน่นอย่างนี้ก็แน่นเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิด ความร้อนข้างในเนื่องจากสายหลวมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลอก ตอนนี้ผมจะเอาเป็นขั้วบวกนะก็ใส่ปลอกสีแดง นี่ เรียบร้อยก็สวยงามนะครับได้ละข้างหนึ่งผมใช้ ให้ผมให้ดูเส้นที่ผมทำเสร็จแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็นสายพ่วง เป็นแบตเกลนะที่ผมจะไปต่อนี่จะเป็นแบตเกลก็จะมีสายพ่วงสั้นๆแบบนี้เส้นหนึ่ง โดยฝั่งหนึ่งจะใส่เป็นบวกฝั่งหนึ่งจะใส่เป็นลบนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบตลิเธียมแล้วก็ได้แล้วก็เลือกความยาวตามที่เราต้องการนะครับโอเคแค่นี้แหละ เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับสำหรับสายแบตเตอรี่ แนะนำนะครับสายแบตเตอรี่ต้องทำแน่นๆนะ ถ้าไม่แน่นมีโอกาสไฟไหม้บ้านนะครับเหมือนที่ผมไป service ลูกค้าวันก่อนลูกค้าซื้อสำเร็จมาจาก แอปนะครับมาจากในแอปเพราะลูกค้าบอกว่าราคามันถูกดี ทีนี้ ใช้ไปสักพักแล้ว สายแบตเตอรี่มันไหม้นะครับเนื่องจากว่าเขาทำมันหลวมนะครับสายมันหลวม คือถ้าเวลาย้ำหางปลาเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่มีเครื่องมือย้ำนะครับมันก็จะไม่แน่นเท่าไหร่นะเพราะว่า สายเส้นมันใหญ่ต้องใช้แรงนะครับ โอเคครับผม